สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะในคาบวิชาแนะแนวพบกับครูอิ๋วเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนั้นไปดูกันเลยค่ะ ค่ะและในวันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องการวางแผนพัฒนาการเรียนนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำลงใส่สมุดนะคะ โดยจะมีข้อคิด ห้า ข้อด้วยกันนะคะ ข้อคิดจากบันได ตัวอย่างนะคะ ข้อหนึ่ง การขึ้นบันไดต้องเริ่มที่บันไดขั้นแรกนะคะ โดยมีเป้าหมายและความหวังนะคะ จากข้อคิดสู่การปฏิบัตินะคะ เป้าหมายในการเรียนหรือสิ่งที่นักเรียนคาดหวังคืออะไรคะ นักเรียนก็เขียนลงไปให้เต็มเลยนะคะ แล้วในหัวข้อที่สอง ต้องออกแรงขึ้นด้วยตนเองยิ่งต้องการขึ้น ขั้นที่สูงก็ยิ่งต้องออกแรงมากขึ้น แล้วจากข้อคิดสู่การปฏิบัติ วิชาที่ฉันจะทุ่มเทพลังในการเรียนให้มากขึ้นเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายคืออะไร มีสามข้อนะคะ นักเรียนก็เขียนลงไปเลยนะคะ ส่วนข้อที่สามนะคะ ต้องอดทนพยายามอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่ฉันจะทำเพื่อการเรียนอย่างอดทนต่อเนื่องสามอย่างคืออะไร นักเรียนก็เขียนลงไปเลยนะคะ ต่อมาข้อที่สี่นะคะ อาจพบอุปสรรค อย่าท้อแท้ระหว่างทางต้องก้าวผ่านไปให้ได้ อุปสรรคที่ฉันจะจัดการให้ได้คืออะไรบ้างนักเรียนก็เขียนลงไปเหมือนเดิมเลยนะคะ สามข้อด้วยกันค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อห้า อย่าคิดว่าตนอยู่ขั้นที่สูงแล้ว เพราะจะทำให้เราหยุดเดินขึ้นขั้นต่อไปค่ะ สิ่งที่ฉันทำดีอยู่แล้วและจะดำรงรักษาไว้คืออะไรบ้าง นักเรียนก็เขียนลงไปเลยนะคะ มีสามข้อด้วยกัน และสุดท้ายคือคติเตือนใจตนเองในการเรียนคืออะไร นักเรียนเขียนลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ถ่ายรูปส่งครูในอัลบั้มส่งงานเหมือนเดิมค่ะ และอย่าลืมถ่ายรูปตอนที่นักเรียนนั่งทำใบงานด้วยนะคะ ให้ทำลงในสมุดค่ะ สำหรับคาบนี้ก็สวัสดีค่ะนักเรียน